ดู หรือกอไผ่ กอไผ่ผากเขาเรียกไผ่ผาก แล้วพ่อผมบอกให้เอาลงต้องกอ หรือง่ายไอ้ไผ่พวกเนี้ย ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ถ้าเป็นไผ่ไผ่ป่ายาว ยากหน่อย ง่าย แต่ลำมันสวยนะทำโต๊ะทำเตียง ไผ่ผาก ที่ข้าเอาไปทำโต๊ะทำแค่ค่ายอ่ะนี่แหละไผ่แบบนี้ ง่ายไผ่ผาก ลำตรงตรงสวยมาก เอาออกสักครึ่งกอก็พอเก็บไว้ให้เข้าครึ่งกอ เอาไว้กันน้ำด้วยตรงนี้มันเป็นโค้งในไอ้โค้งนอก โค้งนอกน้ำมันกัดนะนะน้ำมันกัดอยู่เอาไว้สักครึ่งกอพอ ปรับแต่ง เพื่อที่จะปลูกอ้อย น้ำดีจะตายน้ำเต็มห้วยเลย ปรับแต่งไปในตัว เดี๋ยวรถไถมันก็มาไถ ตอนนั้นปลูกกล้วยแล้วก็หรือกล้วย แล้วก็มาปลูกอ้อยแทน กล้วยเต็มหมดป่ากล้วยทั้งนั้นเลย ป่ากล้วยกล้วยมันตาย ไวรัสกิน ก็เลยปลูกอ้อยเลย ปรับแต่ง ใกล้จะเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับง่วงนอน ครับครับไปง่วงนอน โอเคครับเอาไว้งานต่อไป ทำต่องานต่ออีกงานเยอะช่วงนี้งานเยอะ จะขย้ำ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  ให้มันเละๆหน่อยแล้วก็ดันดันไว้ข้างๆนี่แหละแค่นี้แหละ เดี๋ยวนี้เผาไม่ได้แล้วเขาห้ามเผา เผาตำรวจจับเอากองกองให้มันปลูกตามธรรมชาติ ให้มัน เนียนๆหน่อยมันยับยับหน่อย ลงไปข้าง โอ้หรือบ่อยกระจกแตกปีงสองบาทสักบาทนะพวกกระจกบานหนา <laughs> ทำแตก ไม่ระวังนะ อดไม่ได้ละ ต้นไม้จะแตกกับไอ้พวกต้นกระถินนะ ต้นกระถินนะมัน พอเราดันไปอย่างเงี้ย กระถินดีดเป๊ะแตกเลยผ่าลูกทินก็แตก โอเคครับผม